สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ อ่ะวันนี้ไมค์มันเกเรแล้ว เห็นไหมครับ กวาดบ้างไม่กวาดบ้างเนาะเดี๋ยวดูนะ ผมจะลองให้ดู อ่ะเห็นไหม เนี่ยอาการไมค์ค้างเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปซ่อมที่บ้านนะครับ ตอนนี้อยู่ในรถ เดี๋ยวแกะจากในรถเลยนะครับ แล้วก็ไปซ่อมที่บ้านกันดูว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะเนี่ยครับเราก็ต้องมาแกะ เรือนไมล์นะครับ ออกเป็นชิ้นๆกันเลยนะครับ เพื่อที่จะทำมาทำความสะอาดบอร์ดว่าบอร์ดมันมีคราบสกปรกอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องแกะหน้าจอตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาไขควงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ ตัวนี้ออกมาก่อนนะหน้าจอ หน้าจอออกมาแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้ ครีมก็ได้ไอ้ ไอ้นี่ก็ได้นะพอดีผมเจ็บมือ ไขควงก็ได้ผมเจ็บมือแงะกับมือก็ได้ แงะไขควงไม่ลงล็อกเดี๋ยวหักเดี๋ยวซวยอีกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราแกะ ตัวไม้ออกมาเป็นชิ้นๆกันเลย ตรงนี้ต้องเอาระวังนะฮะ ถ้าแกะแรงมันจะมันจะหลุดนะฮะ มันจะหักพวกพวกกิ๊บล็อกพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใช้แอลกอฮอล์เนาะ ฉีดทำความสะอาดเผื่อบางทีมันมีคราบอะไรพวกนี้นะฮะ แปรงสีฟันนะครับ บางทีมันโดนความชื้นนะครับโดนความชื้นอะไรพวกนี้เออมันก็มีผลนะ ใช้น้ำยาล้างหน้าคอนแทคของช้างน้อยก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาสำลีก่อน สำลีนะครับสะอาดสะอาดนะ เห็นไหม เห็นไหม พวกนี้แหละ บางทีมันทำให้ไฟมันเดินไม่สะดวก ดูสิเห็นไหม ดูนะนี่สะอาดนะครับดูนะ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะข้างหลังเสร็จไปแล้วคราวนี้มาข้างหน้า นะครับ เหมือนเดิมนะครับข้างหน้าก็เนี่ยฮะทำความสะอาด เห็นไหมครับดำปีเลย สำลีขาวๆนะครับ ดูนะ นี่นะขาวๆนะ เห็นไหม นี่แหละ ที่ทำให้เรือนไมล์เรามีปัญหา บางคนสงสัยนะครับทำไมเวลาพี่พูดเนี่ยเสียงอู้อี้อู้อี้จังนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะไม่ต้องสงสัยมีหลายคน ถามโพสต์ในในใต้คลิปแล้วผมกินหมากนะครับหมากอ่ะเออ เสียงมันก็เลยอู้อี้อู้อี้บ้างนะต้องขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยครับผมกินหมาก เนี่ยครับ หมากแข็งนะครับคนใต้กินหมากแข็งนะครับ อืมเห็นไหม อ่าเอาเอาฝั่งนี้นะยังไม่เปื้อนนะ อืม เห็นไหม เนี่ยไอ้พวกนี้แหละทำให้เรือนไมล์มันมีปัญหา ช็อตบ้างค้างบ้างนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็ไปตั้งนะครับ ถ้าทำกลางวันก็ตั้งตากแดดได้อันนี้ผมทำกลางคืนนะเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องไปตากลมไว้นะครับให้แอลกอฮอล์มันแห้ง แล้วเราค่อยมาประกอบกันดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตากลมก่อนนะครับ หลังที่เราตากลมไว้แล้วนะครับก็ บางใครที่ มีเมียนะครับก็ยืมไปกับผมเมียเนี่ยครับ เอาลมไม่ร้อนนะครับ อ่าเป่าจนคิดว่ามันแห้งชัวร์ๆแล้วนะแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ประกอบกลับนะครับ เดี๋ยวเข็มถ้าไม่ตรงค่อยตั้งใหม่นะครับ เพราะว่าต้องรอจ่ายไฟเข้าก่อนนะ เพื่อนๆคิดว่า ใช้ได้ไหม เดี๋ยวมารู้กันครับ โอเคครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับว่า ซ่อมแล้วจะกวาดเหมือนเดิมหรือเปล่าจะค้างหรือเปล่านะครับ มาชมกันครับ เป็นไงครับ ลองให้ดูใหม่อีกทีเมื่อกี้อาจจะมีการติดขัด พอดีสายไฟมันไปชนกันเมื่อกี้นะครับ สายไฟไปชนกันอีกแล้ว เอาใหม่ เป็นไงครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ สำหรับเรือนไมล์ของใครที่มีอาการค้างตามต้นคลิปนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ ไปลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นกันดูนะครับ เรียบร้อยครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องส่งไปให้ช่างนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปลองแก้ปัญหากันดูนะครับสำหรับเรือนไมล์ของใคร ที่มีปัญหานะครับค้าง นะครับ เข็มไม่กวาด เอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบเรือนไมล์เข้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะปิดคลิปอีกทีนึงครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบนะครับ เช็คความเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับก็ สำหรับรถใครนะครับมีปัญหาเรื่องเรือนไมล์นะครับประมาณนี้ก็ ลองเอาวิธีนี้ ไปลองใช้กันดูนะครับ เผื่อจะแก้ประโยชน์กันได้นะครับ แก้ปัญหากันได้ นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะได้ทำคลิปอะไรที่ <laughs> มีประโยชน์และก็ไม่มีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ